สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนค่ะ ตอนนี้อยู่ที่หน้าฮ้านหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง อุ๋งอิ๋งฟีเวอร์ พี่น้องคะ อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี บ่เสียชื่อบ้านเจ้าของอีหลีตั๊วนี่พี่น้องคะ ผู้คนนับหมื่นค่ะ ตอนนี้บ่ทันเปิดวง แต่ว่าบ่มีหม่องย่างแล้วนะคะ คนหลายแฮงพี่น้อง ถ้าแม่นมื้อนี้นะ ถ้าแม่นเก็บบัตร 100 นี่ 2 ล้านบ่อยู่นะคะพี่น้อง บรรยากาศแบบนี้สิย่างไปทางใดล่ะพี่น้องคะ นี่ห่างไกลจากเวทีนับร้อยเมตรนะคะ เป็น 100 เมตร 100 กว่าหรือ 200 พุ้นล่ะ คือคนหลายแฮงพี่น้องคะ
ขอท่านได้ขยับรถด้วยนะครับ ถ้าเพื่อความสะดวกนะ ตอนนี้คือพี่น้องที่มาดูหมอลำนี่ 3,000 กว่าท่านนี่ล้นเข้าไปข้างหลังนะฮะ ตอนนี้ล้นมาที่ข้างหลังรถแล้วนะครับ ขอท่านได้ขยับรถด้วยนะครับ
พี่น้องคะ หลายอีหลีค่ะ หลายอีหลีพี่น้องคะ อำเภอน้ำยืน บ่เสียชื่อ บ่เสียชื่อพี่น้องคะ
พี่น้องอำเภอน้ำยืนที่เคารพครับ บัดนี้คงจะถึงเวลาที่พี่น้องรอคอยครับ พี่น้องครับ
กำลังจะเปิดวงพี่น้องคะ
หมอลำแฟนคลับ.com ร่วมกับทีมงานหมอลำเงินล้านลำเพลินโล่พระราชทานครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง มื้อนี้มีโอกาสเข้ามารับใช้พี่น้องเฮาชาวอำเภอน้ำยืน ถือว่าเป็นครั้งที่สองของทีมงานผู้การใหญ่ครับ มีโอกาสมารับใช้ กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีของอำเภอน้ำยืนครับ ปีไหนก็เบิ่งฟรีทุกปี พี่น้องถืกใจบ่ถืกใจเสียงปรบมือดังๆ แล้ว
สุดยอดแฮงพี่น้อง
พี่น้องครับ ผู้ใหญ่ใจดีจ้างหมอลำมาให้เบิ่งฟรีทุกปี นี่คือน้ำอกน้ำใจยิ่งใหญ่ของผู้ใหญ่ใจดีชาวอำเภอน้ำยืน ที่ผมก็บ่สามารถเอ่ยชื่อได้ แต่คนน้ำยืนฮู้ดีว่าผู้ใหญ่ใจดีคนนี้แม่นไผแม่นบ่พี่น้อง
งานฟรีนะคะพี่น้องมื้อนี้
และเวลาอันทรงค่าและเวลามีเกียรติมาถึงแล้วครับ เรียนเชิญพิธีกรพิธีการประจำงานครับผม ขอกราบเรียนอาจารย์ครับ
คนหลายแฮงพี่น้องค่ะ สาวน้ำยืนย่างไปบ่ได้นะคะ ตอนนี้ขออนุญาตยืนอยู่หม่องนี้ ให้พี่น้องเบิ่งผู้คนที่มาเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้ อุ๋งอิ๋งฟีเวอร์ แล้วก็ออนซอนพี่น้องเฮาไปนำกันนะคะ บรรยากาศด้านหน้าตอนนี้บ่ทันได้เปิดวง กำลังจะทำการเปิดงานนะคะพี่น้องคะ แต่ว่าคนแน่น บ่มีหม่องสินั่ง บ่มีหม่องสิยืนแล้วค่ะพี่น้องคะ
ขอต้อนรับพี่น้องจากอำเภอน้ำยืน แขกผู้มีเกียรติเข้าสู่ดินแดนสามเหลี่ยมมรกต คีรีบรรพตศากยมุนี มากมีพืชเศรษฐกิจ ถิ่นสถิตนารายณ์บรรทมสินธุ์ ช่องอานม้าสู่อินโดจีน ยนต์ถิ่นกุ้งเดินขบวน อำเภอน้ำยืน ด้วยความยินดีครับ ขอเรียนเชิญท่าน นายอำเภอน้ำยืน นายวิทยามูลน้อยสุข คุณนายกนกวรรณ มูลน้อยสุข ย้ำ
บ่ได้ไปทางหน้าพี่น้อง อยู่ข้างหลังนี่ล่ะเนาะ จังได้เห็นพี่น้องเฮาหลายๆ
คณะกรรมการ
ออนซอนเด้ค่ะ ดีใจหลาย ดีใจหลาย
ท่านไหนครับ ยืนข้างล่าง
มื้อนี้ลูกสาวบ่ได้ออกมากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ พี่น้องค่ะ เมื่อยหลาย เพิ่นไปหลายหม่องมานะคะ มื้อนี้ เบิ่งหั้น
ปู ปู อีปูเลยมาปูองค์เนี่ย
ต้อนรับท่านนายอำเภอ
เอาเคลียร์พื้นที่ให้ ไป
พี่น้องครับ
ปูเข้าไป ถอยครับ ถอยอีก หลบเด้อ หลบเด้อ พี่ใหญ่ เราสินั่งเด้อบาดนี้
มาลำอยู่อำเภอ สิบ่ให้นายอำเภอเปิดงานบ่ เพิ่นว่า โอกาสนี้คณะกรรมการทุกฝ่ายพร้อมแล้ว
นะครับ คาดว่าหม่องพ่อหมดแล้ว
ขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอน้ำยืน ได้พบปะกับพี่น้องประชาชน และกล่าวเปิดการแสดงหมอลำต่อไป ขอกราบเรียนเชิญครับผม
มีแต่คักๆ พี่น้องคะ จักมาแต่ไสกันแน่เนาะ สวัสดีค่ะแม่ มาแต่ไสคะ
มาแต่เกาขามจ้า
บ้านหยังก่อ
ร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่ง ถือมาเลยเงิน
ค่ะ ไกลบ่อยู่นี่ จากนี่
ก็บ่ไกลค่ะ
จักกิโล
ฝากผู้เปื่อยไป
อ๋อ ฝากผู้เปื่อยไป บ้านหยังก่อ
บ้านเกาขาม
อ๋อ บ้านเกาขาม บ้านเกาขาม ว่าแม่นบ้านใด <laughs> บ่ได้ยินปานใดจ้ะ
นี่ค่ะจ้า
อ๋อ จ้ะ อยู่เกาขามนี่เนาะ จ้ะ โอ้ย จะแม่นพี่น้องเฮาหลายคักเนาะ
หาเงินมาต่อครับ
จ้ะ พี่น้องเฮาหลายค่ะ พี่น้องค่ะ เบิ่งแน่ล่ะ เอานั่งเบิ่งม่วนๆ นำกัน
ลูกเบิกเกิน
โอ้ย ไอ ไอ นั่งเบิ่งนำกันสอดแจ้งเนาะแม่เนาะ
ร้อยหนึ่งยาย ร้อยหนึ่งเห็นว่า
เอา บ่เต้ยลาอย่าเมือเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ อยู่นำกันจนฮอดสอดแจ้งเด้อ เต้ยลาพุ้นเด้อ พี่น้องคะ ข้างหลังก็บ่แม่นน้อยๆ เด้อค่ะ พุ้นยืนอยู่พุ้น ยืนอยู่ข้างหลังแน่นเป็นแน่น มื้อนี้ถ้าแม่นเก็บบัตรนี่ 2 ล้านบ่อยู่พี่น้องค่ะ เก็บบัตรละ 100 นี่ 2 ล้านบ่อยู่มื้อนี้ แต่งานฟรีนะคะ อำเภอน้ำยืนเบิ่งฟรี สุดยอดแฮงพี่น้องคะ อยู่นำกันฮอดเต้ยลาสอดแจ้งพุ้นละเนาะ โอ้ ถ้าร้านค้ายับออกได้นี่คือสิคักเนาะ แม่น ถ้ายับรถหม่องนี้ออกได้นี่คือสิเต็มไปเบิดเลย เออ เฮ็ดจั่งใดเพิ่นจะสิเลื่อนออกไปนี่
เสียปืนไล่ยิงเนี่ยเราอยู่ก่อนตะเวนแต่เที่ยงอยู่ในเรามา
คือแคบไปแต่หน้าตาเลย เนี่ย ถ้ารถหม่องร้านค้าเนี่ยยับออกได้เนี่ย โอ้ย สุดยอดเลย ค่ะ บ่มีหม่องยืนแล้วค่ะพี่น้องค่ะ จะสิเฮ็ดจั่งใดบัดตานี้ ยังแต่สิปีนเสาไฟฟ้าเบิ่งล่ะค่ะ <laughs> โอ้ย ว่าซั่น สุดยอด สุดยอดพี่น้องคะ ม่วนคัก ม่วนคัก กำลังเปิดงานนะคะ พี่น้องคะ บรรยากาศกำลังเปิดงาน ก็ให้พี่น้องได้เห็นภาพบรรยากาศ ขยับบ่ได้เลยค่ะ ตอนนี้ยืนอยู่จุดเดียวเลยค่ะ ได้แต่ส่ายกล้องไปมา แล้วก็จะขออนุญาตเพิ่นย่างออกไป เพิ่นล้อมหน้าอ้อมหลังไว้เบิดแล้วนะคะ <laughs> โอ้ย จะแม่นคักหลาย ป๊าดเนาะ แม่นมาแต่ไสแน่เนาะ พี่น้องเอ้ย คือคักแท้ สุดยอดมาก สุดยอดมาก อำเภอน้ำยืนพี่น้องคะ มาทางบ้านเจ้าของ มีความสุขหลาย เห็นพี่น้องมาออนซอนนำกัน มาถ่าตั้งแต่เที่ยงนะคะ คลิปเบิ่งหันเนี่ย ออกไปคุณยาย 78 ปี มาถ่าแต่เที่ยงว่าซั่น ย่านบ่ได้จองข้างหน้านะคะ นี่เป็นคลิปก่อนเปิดงาน เดี๋ยวจักหน้อยกะเปิดวงแล้วนะคะ อ่ะ ย่างเบิ่งจักหน้อยหนึ่ง โทษเด้อค่ะ ขอไปนำแน่ ลูกโป่ง โอ้ย แต่น้องอุ๋งอิ๋งเห็นลูกโป่งนี่เอิ้นใส่ยังไงเด้ เงินก็บ่สนใจเด้ สนใจแต่ลูกโป่ง โอ้ย พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ คนอายะอายะเลยค่ะ
นายอำเภอน้ำยืนครับ
หลายแฮงพี่น้องค่ะ อายะเลยพี่น้องเฮา จักผู้นั่งจักผู้ยืน ผู้ยืนข้างหลังนี่ก็เต็มเลย สุดยอดมาก อำเภอน้ำยืน โอ้ย ว่าไปหม่องอื่นหลายแล้ว บ้านสาวน้ำยืนเองแฮงหลายกว่าหมู่พี่น้องเอ้ย สุดยอดมาก สุดยอดมากพี่น้องเอ้ย สุดยอดมาก สิมีหม่องยืนบ่น้อ ผู้มาทีหลังนี่ บ่พากันมาแต่เที่ยงพุ้น มีหม่องยืนบ่น้อ บัดตานี้ <laughs> โอ้ พุ้นน่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อุ้ย สาวงามบ้านเฮา พี่น้องคะ นี่ หม่องนี้มีร้านค้า ถ้าบ่มีร้านค้าหม่องนี้คือสิเต็มเบิด ขนาดนี้ยังเต็มค่ะ เบิ่งเด้อพุ้นน่ะ
คุณศักดิ์ชัย จินตเวช
เอาพ่อ เข้ากับสาวน้ำยืนเบิ่ง จ้า สวัสดีค่ะพ่อ จ้า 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 มีหม่องยืนบ่บุนี่พ่อ จะเป็นคนหลายเนาะบ้านเฮาเนาะ สุดยอด สุดยอดค่ะ สุดยอด
ไปหม่องอื่นหลายจังซี่บ่ครับ
หลาย หลายคือกันค่ะพ่อ ปีนี้เป็นปีทองเพิ่นอีหลีค่ะ จ้า จ้า สุดยอด แต่บ้านเฮาหลายแฮงมื้อนี้เนี่ย จ้า กะแน่นจังซี่ทุกทีเลยค่ะพ่อ จ้า สุดยอดมาก สุดยอดพี่น้องคะ อุ้ย ให้พี่น้องเบิ่งคนออนซอนคนไปนำกัน เอาล่ะพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวทางวงจะเปิดวงแล้วนะคะ ให้พี่น้องออนซอนคนค่ะ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันค่ะ สวัสดีค่ะ